ข่าวด่วนครับทุกคน สาหร่ายเถ้าแก่น้อยจะไม่ทนนะครับโผล่แสดงความคิดเห็นในรูปภาพของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ล่าสุดก็ทุกคนจากบรรยากาศที่เมื่อคืนนี้เนี่ยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับได้มีการแชะรูปคู่กับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะครับซึ่งตัวเองเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์อยู่นั่นเองครับท่ามกลาง FC แฟนคลับครับทุกคนที่เข้าไปกดไลค์กันเยอะมากๆและเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าทางสาหร่ายเถ้าแก่น้อยก็จะไม่ทนเหมือนกันนะครับเมื่อ FC แฟนคลับเนี่ยส่งข้อความไปให้ดูแบบรัวๆกันเลยทีเดียวครับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยครับทุกคนได้มีการกดหัวใจนะครับให้กับรูปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนพร้อมตอบ FC แฟนคลับกลับมาว่าน่ารักครับนะครับโอ้โหทุกคน ไม่น่ารักยังไงเลยครับทุกคนโปรโมทให้กับโอ้โหสินค้าขนาดนี้นะครับทุกคนเป็นเราเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยเราก็คือแบบโอ้โห ปลื้มใจแบบสุดๆนั่นแหละครับทุกคนอย่างที่บอกครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องเป็นคนที่รีวิวหรือว่าเป็นคนที่ขายสินค้าด้วยความจริงใจนะครับถ้าตัวเองไม่ชอบหรือว่าถ้าตัวเองไม่ใช้จริงเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องไม่รับเป็นพรีเซนเตอร์หรือองค์กรไม่รับเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับน้องอย่างแน่นอนครับนี่คือความสมัครใจของทุกๆฝ่ายด้วยนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นกับทุกคนว่าการเซ็นสัญญาเนี่ยมีทั้งแม่หน่อยด้วยมีทั้งพ่อโจนะครับมีทั้งผู้จัดการมาเดี่ยวนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องทานจริงอย่างแน่นอนอย่างเมื่อคืนนี้ เป็นบรรยากาศที่เข้าไปร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งนะครับแล้วก็ ไปแชะภาพคู่กับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะครับทุกคนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถ่ายรูปคู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับทุกคนก็จะทำให้แฟนคลับเนี่ยนึกถึงใช่ไหมครับ เมื่อวานนี้อุ้มแอบเห็นนะครับว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับน้องเนี่ยแห่ไปซื้อตามลูกสาวกันเพียบกันเลยทีเดียวครับสำหรับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยบางคนซื้อกันมาแบบเป็นลังแบบนี้เลยนะครับทุกคนกินตามลูกสาวแล้วก็ยังเขียนแคปชั่นเอาไว้อีกว่าต้องมีติดบ้านนะครับเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ นี่คือความรักความแพงนะครับของพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับอย่างที่บอกว่าน้อง เป็นคนที่มีมูลค่ามากๆนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วการที่น้องเนี่ยจะหยิบจับอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะครับสิ่งนั้นคือมูลค่านะครับทุกคนอย่างเวลาน้องใส่เสื้อใช่ไหมครับของกังนัมคลินิกเนี่ยโอ้โหทุกคนดูสิครับกล้องเป็นร้อยๆตัวครับที่มารุมถ่ายอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถ่ายมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับสิ่งที่กระจายต่อออกไปเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนครับที่ทำให้หลายๆคนนึกถึงกังนัมคลินิกถูกไหมครับใส่เสื้อสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเนี่ยกล้องมาเป็น 200-300 ตัวครับทุกคนถ่ายอุ๋งอิ๋งมาเชาะหนึ่งครับทุกคนก็ไปกระจายครับทุกคนก็เหมือนการเป็นแบบเป็นการโปรโมทไปในตัวครับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเนี่ยฉลาดสุดๆครับทุกคนที่ดึงตัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยและคว้าตัวน้องนะครับไปเป็นพรีเซนเตอร์ได้นะครับก็ถือว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่หัวเร็วแล้วก็เป็นคนที่คิดเร็วจริงๆสำหรับบริษัทนี้ครับต้องขอชื่นชมจริงๆนะครับหลังจากที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ปรากฏตัวในงานแรกครับทุกคนที่วิสโก้โฮเซลนะครับอยู่ที่โคราชครับทุกคนนครราชสีมาเนี่ยทำเอาห้างแตกกันเลยทีเดียวครับทุกคนแม้ว่าวันนั้นอุ๋งอิ๋งจะไม่สบายนะครับแต่ครับทุกคนคนก็เข้าไปให้กำลังใจเยอะมากๆรวมถึงครับทุกคนท่านผู้บริหารครับได้ไปขอถ่ายรูปแล้วก็ได้ไปเล่นเกมแจกกิจกรรมอะไรต่างๆให้กับ FC แฟนคลับอยู่ที่หน้าเวทีด้วยความภูมิใจเพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยมากันเยอะมากๆเลยครับทุกคนสินค้าขายดีแถมห้างเขาเนี่ยก็ยังได้โฆษณาตัวเองไปด้วยได้แบบว่าได้โปรโมทสินค้าอื่นๆของทางห้างไปด้วยใช่ไหมครับทุกคนนี่แหละคือสิ่งที่ทำไมนะครับแบรนด์ต่างๆถึงเล็งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับพอวันนั้นเกิดขึ้นปุ๊บครับทุกคนมีป้ายไฟพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยมาแบบว่ายืนหน้าเวทีกันแล้วครับทุกคน ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นข่าวทั่วประเทศและสำนักงานข่าวที่ไม่คิดว่าจะลงข่าวนี้ก็ลงข่าวอุ๋งอิ๋งครับทุกคนเป็นข่าวที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจนะครับอย่างเช่นช่อง Spotlight News นะครับช่อง TNN ใช่ไหมครับทุกคนที่ได้มีการลงข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาไว้นะครับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเนี่ยคว้าตัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเป็น brand ambassador ให้กับสินค้าของเขาได้ครับทุกคนถือว่าเป็นความภูมิใจแล้วก็เป็นอะไรที่นักธุรกิจจับจ้องสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้แน่นอนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าน้องเนี่ยเป็นของที่มีเป็นศิลปินที่มีมูลค่ามากๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วการหยิบจับอะไรเนี่ยกลายเป็นเงินเป็นทองไปหมดอย่างเมื่อวานเนี้ยหยิบสาหร่ายเถ้าแก่น้อยขึ้นมาแชะหนึ่งแบบนี้ครับทุกคนก็กลายเป็นมูลค่าแล้วนะครับคนก็นึกถึงนะครับแฟนคลับก็แห่ไปซื้อตามกันครับทุกคนขายดิบขายดีครับยอดขายทางภาคอีสานอิมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหกระเตื้องขึ้นเป็นอย่างมากเลยแหละครับทุกคนเนาะและตอนนี้คิวงานคอนเสิร์ตของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจ่อคิวรอกันแบบรัวๆเลยนะครับ ล่าสุดก็มีคิวงานมาอีกแล้วครับทุกคนในเดือนธันวาคมใช่ไหมครับซึ่งเดือน ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคน26นี้เนี่ยเราก็จะได้ชมน้องที่ตั้งยี่สุนซูเปอร์สโตร์นะครับนาดีเนาะอยู่ที่จังหวัดอุดรนะครับแล้วก็แฟนๆเนี่ยเฝ้ารอครับทุกคนคิวงานมาเรื่อยๆเลยทีเดียวนะครับและตอนนี้ทุกคนต้องบอกเลยนะครับว่าคิวงานของสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเนี่ยอิมเชื่อว่าเขาน่าจะมี plan นะในการที่จะพาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไป on tour อยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้คือเรียกร้องมากๆเพราะฉะนั้นก็ต้องรอต่อไปครับทุกคนตอนนี้ คือตอนนี้น้องเป็นตัวแทนของจังหวัดทางภาคอีสานครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วถ้าสมมติว่าอยากจะให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปที่ภาคใต้ภาคเหนืออาจจะแบบเพิ่มสัญญาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็ต้องรอพิจารณานะครับเพราะว่าตอนนี้อุ้มอิมเนี่ยอ่านคอมเมนต์นะพ่อแม่ภาคเหนือก็บอกว่าอยากให้น้องมาจังเลยอยากไกลแค่ไหนก็จะไปบางคนบอกว่าแบบนี้นะเพราะว่าบางคนไม่เคยเห็นอุ๋งอิ๋งตัวจริง เคยดูแต่หน้าจอเคยดูแต่ โทรศัพท์เคยดูแต่ข่าวจากอุ้มอิ่มไม่เคยเห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาก่อนเลยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วแฟนๆที่อยู่ภาคเหนือภาคใต้ก็คงจะอยากเจอน้องเหมือนกันแล้วก็ไม่แน่นะครับทุกคนสาวน้อยเพชรบ้านแพงอาจจะได้ไป on tour คอนเสิร์ตนะครับทุกคนที่ ต่างจังหวัดหรือว่าต่างภาคภูมิภาคก็เป็นได้นะครับทุกคนเนาะก็ต้องมารอติดตามกันนะครับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยโอ้โหชื่นชมลูกสาวขนาดนี้แล้วครับทุกคนเนาะก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับทุกคนที่ได้มีการแบบว่าส่งแคปข้อความนี้เนี่ยมาให้อุ้มข่าวกระแสครับทุกคนได้ดูกันนะครับก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับทุกคนก็ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะก็ถือว่าเป็นหมอลำเป็นคนอีสานคนแรกที่ได้เป็น brand ambassador ของสาหร่ายเถ้าแก่น้อยแล้วก็เป็นสินค้ามหาชนขนาดนี้ก็ต้องขอแสดงความดีใจนะครับขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยกันแล้วกันนะครับในอนาคตนะครับเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะได้ขึ้นบิลบอร์ดใหญ่ๆแน่นอนครับทุกคนเนาะทุกคนอดใจรอทำงานมา1ปีกว่าๆของอุ๋งอิ๋งเนี่ยถือว่าเร็วมากๆกับการที่ได้รับเป็นพรีเซนเตอร์นะครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่า2ตัวด้วยนะไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะทั้งกังนัมคลินิกแล้วก็ทางด้านสาหร่ายเถ้าแก่น้อยอย่างที่บอกว่าการเป็นดารามาเนี่ยต้องบางคนใช้ระยะเวลา10ปีถึงได้เป็นพรีเซนเตอร์ชิ้นหนึ่งนะครับแต่อุ๋งอิ๋งสามารถคว้าไปได้ก็ถือว่าน้องเนี่ยสุดยอดมากๆด้วยกระแสความแรงด้วยฐานแฟนคลับที่เยอะมากๆของอุ๋งอิ๋งนะครับก็เลยทำให้สินค้าเขากล้านะครับที่จะลงทุนนะครับ กับศิลปินคนนี้จริงๆนะครับเนาะดีใจด้วยจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนแล้วก็ใครที่จะไปดูน้องนะครับที่ตั้งยี่สุนซูเปอร์สโตร์ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ